ในคลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ที่หาหมอเฉพาะทางอายุรกรรมแผนก ศัลยกรรมกระดูกนะ แต่ก็มีปัญหาเรื่องการแบบปวดคอแล้วก็ปวดเข่า คือเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่แพทย์ไม่ได้เรียนจบทางด้านหมอกระดูกมาโดยตรง เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรตรงนี้ เรารู้ตัวว่าเราเราปวดเรื้อรังมาอย่างคอเนี่ยปวดมา ห้าหก เดือนแล้ว ส่วนเข่าเนี่ยเรื่องเดือนสองเดือนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันปวดบ่อยปวดมากขึ้น แล้วโดยที่ส่วนตัวเราอะ เราต้องขับรถไปทำงานทุกวันใช่ปะ เราก็มองว่าแบบเออมันก็ควรที่จะ ต้องพบแพทย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อรับการรักษาเพื่อให้มันแบบเอออาการปวดของเรามันบรรเทาลง เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ไป พบแพทย์แล้วรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่เราเราได้รับการบริการจากแพทย์คนนี้ แย่มากแย่จริงๆเท่า คือเรามองว่าเราไปโรงพยาบาลเอกชน เราก็อยากได้การบริการที่ดีทั้งหมอทั้งพยาบาลหรือแม้แต่แบบทุกๆแผนกที่เราได้รับบริการเราเราไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนเราเอาเงินไปจ่ายคุณ เพื่อซื้อบริการเหล่านี้ซึ่งโรงพยาบาลรัฐกับโรงพยาบาลเอกชนมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันทุกๆโรงพยาบาลแต่ก็มองว่ามีหมอเก่งๆ ทุกคนแหละ เริ่มต้นจากตอนแรกเราก็ดูใน TikTok ใช่ไหม ก็มีแบบว่า <coughs> ก็มีแบบเออดูรีวิวคุณหมอท่านนี้ก็จบเป็นแบบ จบแบบด็อกเตอร์เป็นอาจารย์แพทย์เลยแล้วเขาก็รักษาอยู่หลายโรงพยาบาลเราก็ดูรีวิวดูอะไรดูเขาน่าจะเก่ง ก็เลยตัดสินใจที่จะไปรักษากับหมอท่านนี้แล้วก็ ดู list ในที่มีคนอื่นอ่ะเขามาคอมเมนต์ว่าเขาไป ตรวจที่โรงพยาบาลไหนบ้าง เราก็ไปนัดหมายนัดหมายเรานัดหมายเกือบเดือนนะกว่าเราจะได้คิวรักษากับหมอคนนี้ เริ่มเข้าไปในโรงพยาบาลทุกอย่างมันก็ปกติเนาะเบสิกหมดในในการที่ทุกคนแบบเข้าไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง การบริการอะไรเขาก็จะพูดแบบเหมือนเหมือนทุกที่ที่เขาพูดเขาก็จะเรียกเราว่าแบบแล้วถ้าเราเป็นผู้หญิงก็จะเรียกแบบคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้มาบริการนั่นนี่นู่นอะไร เราก็ไปลงทะเบียนไปอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็รอ พบแพทย์ เราก็บอกอาการว่าเรามีอาการปวดเข่าข้างขวาแล้วก็แบบ เวลาแบบอย่างเงี้ยขยับขยับขาแบบอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบเสียงกระดูกลั่นแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บซึ่ง ก็เป็นมาตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้วไปหาโรงพยาบาลที่อื่นหมอเขาก็บอกให้เราไป ออกกำลังกายแบบว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือท่ายืดกล้ามเนื้อนั่นนี่นู่นเราก็เราก็มีมีเวลาว่างเราก็ไปนะแต่ก็อาจจะช่วงหลังๆอาจจะไม่ได้แบบ ไปออกกำลังกายบ่อยเหมือนแต่ก่อนที่ work from home อะไรอย่างเงี้ย เข้าไปเข้ามาถึงคิวที่เราจะต้องเจอแพทย์คนนี้เนาะ เข้าไปถึงปุ๊บ ประโยคแรกเลยที่หมอเขาถามมา อายุแค่นี้เอง ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเข่านะ คือเราก็เราก็ คือแบบโอ้เปิดเปิดประเด็นถามเรามาอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วเราก็ เราก็อยากรู้เนาะอาหารเสริมตัวเนี้ยที่ต่ายสั่งมา มันเป็นคอลลาเจน แล้วเราสั่งมาคือเราสั่งมาห้ากระปุกกินได้ประมาณห้าเดือน คือเราก็อยากรู้ว่า คอลลาเจน type ทูเนี่ยตัวเนี้ยไปแบบช่วยเสริมอะไรเรื่องหัวโครงหัวเข่าไหมอะไรเงี้ยมันก็มีแบบคอลลาเจนเปปไทด์แคลเซียม L-threonate ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามแมกนีเซียมคอลลาเจน type ทูคือเราหยิบกระปุกมาแค่เนี้ย แล้วเราก็ไปวางบนโต๊ะหมอแล้วก็ถามว่าคอลลาเจนตัวนี้กินช่วยเสริมเข่าไหม หมอพูดสวนกลับมาเลยว่า โอ๊ยอาหารเสริมอันเนี้ยเอาไปให้หมากินดีกว่าเราก็แบบ เฮ้ย อันนี้ก็อึ้งอึ้งรอบสองแล้วนะแล้วแล้วเราก็คุยกับหมอเรื่องแบบอาการอาการปวดต้นคอเราเออมีมีปวดหลังด้วยแล้วก็มีปวดเข่า เราก็เลยอยากรู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องกระดูกคอเสื่อมไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างอื่นถ้าเราไม่ได้เอ็กซเรย์ ต่อให้คุณหมอเก่งแค่ไหนคือมันถ้าไม่มีฟิล์มเอ็กซเรย์แบบอย่างเงี้ยที่เราแบบ ไปเอ็กซเรย์มา เราจะไม่รู้เลยว่าเราป่วยไปถึงขั้นไหนแล้วอะไรเงี้ยในเรื่องของกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบอาจจะเสื่อมอาจจะทับเส้นประสาทหรือนั่นนี่นู่น เราก็เลยคุยกับหมอว่าเราอ่ะขอเอ็กซเรย์นะบริเวณนี้บริเวณนี้ ตรงนี้ก็คือ เราก็พักการพบหมอไปก่อนเราลงไปเอ็กซเรย์ ชั้นอื่นอะไรเงี้ย พอเอ็กซเรย์อะไรเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มานั่งรอคิวเพื่อที่จะรับการรักษากับหมอ เข้า เออลืมลืมเท้าความไปว่าก่อนที่จะลงไปเอ็กซเรย์เขาก็จะมีแบบกดจุดว่าเราเจ็บตรงไหนเจ็บตรงนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเราปวดตรงนี้เขาก็จะแบบใส่ถุงมือแล้วก็กดแล้วก็จับบริเวณเข่าเขาก็ถามว่าตรงบริเวณหน้าเข่ามันไม่ได้ปวดนี่ก็แสดงว่าไม่ได้มีอาการเข่าเสื่อมอาจจะแบบ คิดคาดว่าคือเราเราเรารู้สึกว่าเราปวดเข่าแต่เราไม่รู้หรอกเราไม่ใช่หมอไงเราไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะปวดตรงไหนเขาจะต้องแบบมาจับเส้นบริเวณหัวเข่าสมมติเส้นบริเวณหัวเข่าเนี่ยเขาก็จะจับตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นว่าตรงนี้เจ็บไหมนี่เจ็บไหมเขาก็จะเหมือนจะกดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แจ้งไปว่าเราแบบเจ็บจุดไหนนั่นนี่นู่นอ่ะลงไปเอ็กซเรย์ เราก็ request กับทางพยาบาลพยาบาลเขาก็พูดดีมากเลยนะเขาก็บอกว่า เราบอกเขาว่าผลเอ็กซเรย์อ่ะเราขอเป็นส่งทางอีเมล เพราะว่าซีดีสมัยเนี้ยเราไม่มีเครื่องเล่นซีดีแล้ว เราก็มองว่าแบบ เออโรงพยาบาลสมัยใหม่ มันน่าจะแบบแจกแฟลชไดรฟ์ เอ็ม พี เอ็ม พี สี่ ใช่ไหมเอ้ยแจกแฟลชไดรฟ์อันเล็กๆที่แบบ รองรับพวกไฟล์หรือไม่ก็ส่งอีเมลให้ทางลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่าเราเป็นคนไข้ก็เหมือนลูกค้าไปรับบริการจากคุณ เราจ่ายเงินให้คุณ เราก็ต้องต้องการได้รับบริการที่ตอบโจทย์เราถูกไหม เราพูดตรงๆนะ เราไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนมาหลายที่เราเราจ่ายเราจะเรายอมจ่ายเราเรามองว่าแบบ ถ้าโรงพยาบาลเอกชนเราคือหนึ่งเราคิดในใจเลยว่าเราต้องการ ซื้อการบริการที่ดีจากโรงพยาบาลเอกชน เพราะว่าเขาจะดูแลดีกว่าโรงพยาบาลรัฐบาลไง ถ้าเราแบบเราไปโรงพยาบาลรัฐบาลอย่างแบบ เราป่วยเป็นตาแดงหรือเป็นอะไรหลายๆโรคซ้อนกันเขาก็จะให้แฟ้มคนป่วยมาเองเลยนะเว้ยแล้วเราก็ต้องแบบหิ้วแฟ้มไป ไปแผนกนั้นไปแผนกนี้ไปถามคนนั้นไปคนนี้คือต้องวิ่งเต้นเองเพราะอันนี้ก็คือจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนคือเราอยู่สวยๆอยู่เป็นแบบ คุณนาย เป็นคุณหนูไม่ต้องทำอะไรก็มีคนบริการให้เราอะ คือมองภาพออกใช่ปะ พอหลังจากที่ เราก็มาฟังมาฟังผลเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บ เข้ามานั่ง หมอเขาก็ถามว่าถ่ายรูปไหม เราก็เลย ยื่น กล้องมือถือเราไปถ่ายรูปฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เราอันนี้มา แต่อันเนี้ยที่เราที่เราให้ดูในคลิปเนี้ย มันเป็นผลของโรงพยาบาลที่เขาส่งมา มันจะละเอียดกว่าที่เราไปถ่ายรูปหน้าหน้าจอคอมของของหมอท่านเนี้ยนะ แล้วพอเสร็จ เราก็หา อะไรเสร็จแล้ว เราก็คุยเรื่องเรื่องนั่นนี่นู่นหมอเขาก็พูดประโยคนึงมาว่า กระดูกคอเริ่มเสื่อม แล้วเขาก็ไม่แจ้งนะ ว่าเราเสื่อมไปถึงระดับไหนแล้ว เราก็ไม่ได้ถาม เพราะดูแบบคือเขาคิวแน่นอะ คือขนาดเราจองคิวกับหมอคนนี้เรายังจองมาเป็นเดือนเลย แล้วอีกโรงพยาบาลนึงอะคิวข้ามไปเกือบสองเดือนเลยนะ เราขอไม่ ระบุชื่อโรงพยาบาลเลยเพราะว่าเรามองว่า โรงพยาบาลทุกที่อ่ะ การบริการก็คือเหมือนกัน แต่ว่าเราสิ่งที่สำคัญคือบุคบุคลากรในโรงพยาบาล จรรยาบรรณการพูดการจาอะไรอย่างเงี้ย เรามองว่าแบบเฮ้ย ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนอะ ถ้าอย่างเป็นอาชีพหมอ มันก็เป็นงานบริการปะวะ มันเป็นงานที่แบบเราเจอคนไข้ถ้าเราพูดจาเพราะอธิบายเขาดี คนไข้เขาก็จะไปบอกต่อเพื่อนๆ หรือคนรู้จักคนอื่น เพื่อที่ว่าเออ เราเคยรักษากับหมอคนนี้นะ รักษาดีมากเลย แต่ถ้าเกิดแบบ เรามาบริการเราเจอหมออะแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยโหตั้งแต่เปิดมาเรานั่งอึ้งไปหลายช็อตเลยแบบเฮ้ยเขา หมอเขาแบบ เขาวัยทองป่ะหรือว่าเขาเครียดอะไรจากการทำงานหรือว่าเขารับลูกค้าเยอะเกินไปหรือเปล่าเขาเลยพูดจาอะไรกับเราแบบนี้หรือว่าเราแบบ อายุยังไม่ได้แก่แบบแปดสิบเก้าสิบขึ้นไปเขาเลยบริการเราไม่ดีแบบนี้หรอ คือมันก็ควรมีจรรยาบรรณในการบริการคนไข้ไหมอะ แล้วก็ ตอนที่ เราเรารับฟังว่าอ่ะ กระดูกต้นคอเริ่มเสื่อมเขาก็ไม่ได้พูดว่าต้องอะไรยังไงแล้วจุดที่เราจะต้องฉีดอ่ะ ก่อนที่เราจะลงไปเอ็กซเรย์เขาก็แจ้งแล้วว่าอ่ามีปัญหาที่เข่าฉีดอันนี้เข็มนึง มีตรงนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้อีกเข็มนึงรวมเป็นสองเข็มแต่ก็ไม่ได้แนะนำว่าเอ้ยยาที่คุณฉีดให้เรามันเป็นยาอะไร ไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลย จนเราต้องเปิดประเด็นถามเอง แล้วเราก็ แจ้งคุณหมอว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมว่าในกรณีของเราอ่ะคือเวลาเรายืน แล้วเราก้มปลายมือของเราตรงนี้ไม่สามารถแตะเท้าได้ซึ่ง มันมันเกี่ยวกับเรื่องแบบเส้นที่หลังมันยึดไหมอะไรอย่างเงี้ย ช่วยแนะนำในเรื่องของท่ายืดได้ไหมเราก็พูดช่วยแนะนำ เรื่องของท่ายืดได้ไหมคะ เขาก็บอกให้เราไปไปนั่งไปนั่งอยู่บนบนเตียงที่เขาจะที่เขาไอเนี่ยแล้วก็เขาก็สอนท่านั่นนี่นู่นแต่เราก็ลืมถามหมอว่าควรจะยืดกี่เซตนั่นนี่ แล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีคนที่บ้านก็ให้เขาแบบช่วยกด กดลงลงกดให้แบบว่าให้ให้แบบพยายามมือให้มือปลายมือเราอ่ะไปไปแตะตรงเท้าให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เออตอนช่วงระระหว่างที่เขาดันดันหลังคือเราก็เจ็บนะรู้สึกว่าเออเส้นมันตึงนั่นนี่นู่น แล้วเขาก็แจ้งว่าเออคนที่บ้านถ้ามีให้ก็ให้ช่วยให้ช่วยแบบดันหลังเราบอกว่าไม่มีคนช่วย เขาก็เลยแนะนำว่าให้แบบเอาผ้ามาช่วยดึงแล้วก็อ่ะโอเค พอตัดภาพมาอีกทีนึง อาจจะเล่าย้อนไปย้อนมาอาจจะดูงงๆหน่อยนะเราก็พยายามรื้อฟื้นในสิ่งที่ เรารู้สึกแย่กับคำพูดของหมอคนนี้ยังไงอะไรเงี้ย พอหลังจากที่ เราเรามาฟังผลเอ็กซเรย์ปุ๊บหมอเขาก็ให้ไปนอนคว่ำบนเตียง แล้วเขาก็ เขาก็ถามว่าเป็นขาไหนนะเราบอกว่าเป็นเข่าเป็นที่ขาข้างขวาเขาก็เหมือนกดๆเส้นตรงนี้เจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหมแล้วเขาก็ฉีดที่ขาแล้วก็เออเสร็จปุ๊บเขาก็มาฉีดตรงที่ด้านหลังคอตรงนี้เนาะ ตอนช่วงฉีดเราพูดตรงนะในชีวิตมาเนี่ยไม่เคยโดนแบบ ฉีดยาที่ขาหรือว่าฉีดตรงท้ายทอยตรงนี้ไม่เคยเลยครั้งแรก หมอฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วรู้สึกเหมือนเหมือนภาพตัดอะเหมือนแบบเออมันเจ็บมันก็เจ็บนะตอนที่เขาฉีดเขาก็เหมือนไล่ๆเลยไม่รู้อะ น่าจะไล่แบบน้ำไม่ดีออกจากตรงบริเวณที่เราปวดมั้งแล้วเขาก็แจ้งเราว่า บริเวณ ตรงนี้ที่เขาฉีดอาจจะมีอาการเวียนหัวนะ ส่วนเรื่องขาที่ฉีดไปแล้วก็ให้พักประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงค่อยขับรถกลับบ้านได้ แต่เราก็ถามหมอนะว่า ที่มาฉีดยาวันนี้ฉีดที่ขาหรือว่าบริเวณอื่นๆอ่ะ เราสามารถขับรถกลับบ้านได้เลยใช่ไหม เขาก็บอกว่าสามารถขับรถกลับบ้านได้เลย แล้วช่วงที่แบบ เรานอนคว่ำอ่ะ หมอเขาก็เหมือนแบบ คนไข้เขาก็พูดแบบยังกวนไม่เลิกอ่ะ แบบคนไข้คนไข้ยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ยังหายใจอยู่เรายังไม่ตายเว้ย เออ เราก็ รู้สึกว่ามึนๆเราก็เลยไม่อยากตอบอะไรหมอเยอะไง เขาก็บอกว่าอ่ะ นอนตะแคงข้างนะ ไม่ต้องนอนคว่ำแล้วอะไรเงี้ย เราก็นอนตะแคงข้าง เราก็ถามหมอว่า ยาที่หมอฉีดเป็นสเตียรอยด์ใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ เป็นสเตียรอยด์ที่ ไม่ได้มีผลอันตรายต่อคนไข้ แล้วก็ถามว่า อนาคต หมอจะต้องมีการนัดหมายมาเช็คอะไรอีกไหม เหมือนคล้ายๆเหมือน backup อะไรอย่างเงี้ย หมอเขาก็พูดว่า ถ้าอาการดีขึ้นแล้ว ก็ไม่ต้องมาแล้วก็ได้นะ พูดอย่างเงี้ย เราก็ โอ้ แล้วตอนที่ เรายังยังรู้สึกเวียนหัวอยู่อะ พยาบาลเขาก็ไปเอายาดมมาให้ใช่ไหม แล้วเขาก็เหมือนแบบหมอเขาก็บ่นๆแบบ ผมต้องย้ายห้องแบบไปไปตรวจคนไข้ห้องอื่นไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับแบบเราทำให้เขาเสียเวลาไม่รู้แม่งจะรีบไปไหน เออ แล้วตอนแบบ เราก็ ลุกขึ้นนั่งใช่ไหม หมอเขาก็เหมือนแบบแม่แสดงความมีน้ำใจมาช่วยพยุงเราลุกขึ้นนั่ง แต่เราก็รู้สึกว่าเราอะตึงๆขา ตึงๆขาอยู่เว้ย แล้วหมอเขาก็พูดว่า ฉีดเข็มที่ขา มันไม่น่าจะปวดขนาดนั้นนะ โอ้โห คือตอนนั้นนะ เราพูดจริงๆนะ ถ้าเราแม่งไม่โดนฉีดที่หลังคอแล้วเราแบบไม่ได้มึนหัวก็อยากจะสวนกลับมากเลยจริงๆ อยากจะสวนแบบหลายดอกมาก คือเราแบบมันหลายช็อตมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย คือแบบคุณจบด็อกเตอร์มา คุณเป็นอาจารย์แพทย์ เราดูรีวิวเราแบบมั่นใจว่าคุณจะเป็นหมอที่รักษาเราได้ดี แต่ไม่คิดว่าแบบการบริการเรื่องคำพูดของคุณมันแย่มากเลยอะ แล้วเรื่องนี้เราพูดตรงๆนะ เราส่งอีเมลไป complain ที่ลูกค้าสัมพันธ์หรือว่าฝ่ายบริการลูกค้าว่าแบบว่าเราได้รับบริการจากการ แพทย์ท่านเนี้ยพูดจาแบบนี้นี้นี้นู้น เราจะไม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลคุณอีก แต่ข้อที่สองคือเราอ่ะจะเปลี่ยนหมอคนใหม่เปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ เพราะเราไม่ไว้วางใจแล้วว่าแบบเฮ้ยไปรักษาอีกเราจะได้รับการบริการห่วยกว่านี้อีกหรือเปล่า เรื่องนี้ก็เลยเป็น ประสบการณ์ที่เรามาแชร์นะว่าแบบ เราหาหมอมา หลายๆโรงพยาบาลมากแล้วพูดตรงๆจนอายุแบบจะเข้าเลขสี่แล้วอะเรายังไม่เคยเจอบริการอะไรที่แย่ขนาดนี้มาก่อนแย่มาก แย่ที่สุด ไปไปหาไปทำประวัติโรงพยาบาลนี้ครั้งแรก พบหมอคนนี้ครั้งแรก ไม่มีความประทับใจอะไรเลยเรื่องเรื่องเรื่องแบบ นั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังว่าประสบการณ์รักษากับ หมอ คนคนหนึ่งที่เขาบริการคำพูดแย่มาก แล้วท่านผู้ชมล่ะ มีไปรักษากับหมอที่โรงพยาบาลไหนแล้วบริการแย่ๆบ้างหรืออาจจะเจอ ยิ่งกว่าเราอีกก็น่าจะมีนะ ก็ลองมาแชร์คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังก็ได้ แต่ก็จะนั่งอ่านคอมเมนต์ว่ามีประสบการณ์อะไรที่มาเล่าสู่กันฟังเราก็ยินดีอ่าน ก็รับรู้กันแบบเออนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น ความคิดส่วนตัวเรามองว่าถ้า เราเจอหมอคนนี้ การพูดการจาเป็นแบบนี้ ก็ไม่ควรที่จะไปหาอีก ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเสียงโรงพยาบาลนะ เราว่ามันเป็นที่ตัวบุคคลของคนคนนั้นเอง คุณเลือกที่จะเป็นหมออาชีพหมอหรือพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ งานบริการคำพูดคำจาก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณพูดจาไพเราะ เราพูดย้ำหลายรอบแล้วนะ คุณพูดจาไพเราะพูดจาดี คนไข้มีเงินเป็นแสนเป็นล้าน เขาก็ยินดีที่จะไปรักษากับคุณ ยินดีที่จะเลือกหมอคนนี้เพราะไว้วางใจ เขาอธิบายเราดี เขาเสนอแนะเราดี ไม่ใช่แบบกระโชกโฮกฮากมาถึงอย่างเงี้ย มันมันได้หรอ เออ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ คลิปนี้ก็ขอแบบเรียวๆ ไม่ต้องไปตัดอะไรเยอะเลย อาจจะมีขึ้นภาพประกงประกอบอะไรบ้างที่ที่เราเอามาตัดลงช่องเรา ก็แชร์ประสบการณ์ทั้งหมดเพียงเท่านี้แล้วกัน เอาไว้คลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆจะทำคอนเทนต์อะไรแนวไหนก็ไว้รับชมกันในคลิปใหม่ๆแล้วกันนะ บริเวณตรงนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปดูอะไรมันมากนะ ก็รกนิดนึงนะห้องเรา ดูตรงนี้ดีกว่านะนำเสนอน้องๆ ค่ายๆหลายๆค่ายที่เราแบบว่าสะสมด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองเนาะ <laughs> บ๊ายบาย